สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงาน Fxbroker scam นะครับก็จะมารีวิวนะครับ Broker Exness นะครับว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง มีใบอนุญาตการกำกับดูแลการบริการลูกค้ายังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือเราเป็นลูกค้าประเทศไทยเนาะเราก็เลยใช้เป็น /th นะครับ อันดับแรกมาดูก่อนเลยนะครับ มาดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับ อะไรเนี่ยครับ Nim Star Limited นะครับ ใช้เป็นบริษัท Nim Star นะครับ จดทะเบียนอยู่ในประเทศเชเชลนะครับ เลขทะเบียน 8423606-1 นะครับ ได้รับ อนุญาตจากสำนักงานกำกับดูแลทางการเงิน FSA นะครับ ซึ่ง license ใบอนุญาตยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ มีจดทะเบียนตั้งอยู่ที่ F20 ชั้น 1 Eden Plaza นะครับเกาะหมู่เกาะอีเดน หมู่เกาะอีเดนไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนนะครับ บริษัทชื่อว่า Nimstar นะครับ คนละชื่อกันกับ Exness นะ โอเคนะครับเพราะว่าอยู่น่าจะอยู่คนละส่วนกัน โอเคนะครับ มาดู ในส่วนของ ควบคุมการเทรด นะครับ มี 107 ผลิตภัณฑ์นะครับ มีกลุ่มคริปโตด้วยโลหะพลังงานนะครับ แล้วก็ประเภทบัญชีเนี่ยมี standard กับบัญชีเซนนะครับ ฝากขั้นต่ำเนี่ย1เหรียญก็เล่นได้ แล้วก็บัญชีสำหรับมืออาชีพนะมืออาชีพนะครับ มีมาตรฐานกับมืออาชีพนะครับ แยกกัน มืออาชีพเนี่ยก็คือฝากขั้นต่ำมา1,000เหรียญขึ้นไปนะครับ ให้ spread ที่ต่ำ แล้วก็ spread เริ่มต้นที่0นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า zero เนี่ย spread ต่ำก็จริงนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่ามีค่าคอมมิชชั่นไหมนะครับ บัญชีโปรนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแต่ว่าอาจจะทุนขั้นต่ำเยอะนะครับ ให้เลเวอเรจสูงสุด 1 ต่อ 2,000 ให้เลเวอเรจเยอะนะครับเลเวอเรจเยอะแต่ว่าเลเวอเรจเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาเอานะครับว่า เลเวอเรจสูงเนี่ยมันก็อาจจะเข้าออเดอร์ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง นะครับ ไม่มีโบนัสเงินฝากนะครับ ไม่มีโบนัสเงินฝากนะครับ โอเค โปรแกรม partner การศึกษาเครื่องมือนะครับ MT4 กับ MT5 แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังใช้ MT4 อยู่นะครับ แล้วก็มีบัญชีข้อมูลทั้งหมดที่เราเห็นแล้วนะครับ หลักๆก็คือว่า Exness แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ใช้บริษัทที่ชื่อว่า Nimstar Limited นะครับในการควบคุมแล้วก็จดทะเบียนอยู่ที่ เกาะเชเชลนะครับ ที่อีเดนนะครับ เป็นประเทศเชเชลอยู่เกาะอีเดนนะครับ โอเค มีเป็นอันนี้เลขจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ บริการทางการเงินใบอนุญาตเนี่ยนะครับ เป็นของ FSA นะครับที่ FSA เนี่ยนะครับเป็นน่าจะเป็นของเนี่ยครับเป็นของเชเชลนี่แหละครับ เป็นของค่ายเดียวกันนะครับ โอเค ก็ ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูนะครับสำหรับ Broker Exness